สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขเด่นม้าสีหมอกม่วงนะคะ ม้าสีหมอกม่วงงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาเลขเด่นม้าสีหมอกม่วงมาให้ท่านพิจารณานะคะ เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงงวดนี้ เด่นอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยจ้า งวดที่แล้วม้าสีหมอกม่วงเขาเด่นสอง ออกศูนย์ออกสองศูนย์นะคะ ออกสองศูนย์ มางวดนี้เขาจะเด่นอะไรเรามาชมกันเลยจ้า พรุ่งนี้รวยสองเจ็ดนะคะ ล่างศูนย์แปด สองเจ็ด สายป่วนสองเก้า อาจารย์บัญชา เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ เด็กเด่นงวดนี้เด่นอะไรบ้าง ส่วนมากหน้านี้เขาจะเด่นสองนะคะ เด่นสอง นะคะ เด่นสองนะคะ เอาไปพิจารณา ถ้าเด่นสองก็จะเป็นสองเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้าเนาะ ถ้าเด่นสอง หน้านี้นะคะ หน้านี้ ส่วนมากเขาจะเด่นสองนะคะ เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงนะคะ เรามาดูถล่มเจ้ามือก็ยังเด่นเก้านะคะ ล่างเด่นแปดเนาะ ซุปเปอร์เฮงเด่นห้าล่างเด่นหนึ่ง สิงโตแดง สิงโตแดง เขาเด่นสองสี่หกเจ็ดเก้านะคะ สิงโตแดง นี่ ส่วนมากก็จะเป็นสองเจ็ดเนาะ สองตัวบนเป็นเจ็ดนะคะ สองตัวล่างก็ หนึ่งสองเจ็ดนะคะ สิงโตแดง เลขทักษิณเด่นเก้านะคะ หกเก้า อาจารย์หนูสองล่างเก้า ของอาจารย์หนูนี่ตัวเด่นของเขาก็เข้านะคะ ก็เข้า มาดูซุปเปอร์เฮง ห้าหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ซุปเปอร์เฮง ห้าหนึ่งซุปเปอร์เฮง เจ้าพ่อปากแดง เจ้าพ่อปากแดงนี้เด่น เด่นเก้าหกเจ็ด เอาตัวเด่นไปพิจารณาแต่ว่าตัวจับคู่ของเจ้าพ่อปากแดงนั้น เข้า ให้ท่านดูชัดๆนะคะเอาไปเสี่ยงได้นะคะ เจ้าพ่อปากแดง ถ้าตัวจับคู่เข้านี่ แอดก็คิดว่าเลข สองหกนะคะสองหก ไม่สองหกก็สองเก้านะคะ ม้าสีหมอกเด่นสี่กับเก้านะคะบนส่วนเลขล่างนั้นเด่นสาม กับห้า ฟ้าลิขิตก็สาม ล่างหนึ่ง ฟันธงนะคะมาดูเลขฟันธง เลขฟันธงนี้ก็ เด่นห้านะคะล่างเด่น สอง จากการสังเกตดูนะคะเลข ม้าสีหมอกม่วงนี้ เขาจะเด่นสองนะคะ หรือเลขงวดนี้จะเป็นสองเก้าหรือไม่ ถ้าเลขเด่นสองเก้านี่ก็คงจะลงล่างนะคะ หนึ่งแปดหรือสองเก้าก็ได้ นะคะลงล่างนะคะส่วนมากสองเก้านี้จะลงล่าง เนาะ มาพิจารณาเลขแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียน เด่นหก สามสองเก้านะคะ เลขที่มาชนกันก็คือเลขสองนะคะเลขสอง สองเก้านะคะสองเก้า สรุปแล้วเลขเด่นงวดนี้ เด่น เด่นสองนะคะเด่นสอง เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงเด่นสองนะคะ เด่นสอง เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงเด่นสองนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ เลขสองงวดนี้จะเข้าหรือไม่ถ้าสองเข้าก็คือ สองแปดนะคะสองเก้า ถ้าหนึ่งเข้านะคะก็จะเป็นหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้า เลขเด่นมากที่สุดก็คือเลขเก้านะคะ หรือเลขงวดนี้จะเป็นเลขสองเก้าหรือไม่ก็ลองเอาไป เสี่ยงดูหรือไม่ท่านถ้าท่านไม่ชอบงวดนี้ ดูยากงวดที่แล้วก็ก็เด่นสองนะคะงวดนี้เขาก็เด่น เด่นสองกับเก้า ถ้าเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ถ้าเอาไปพิจารณานะคะ ก็จะมีหนึ่งเก้าแล้วก็สองเก้านะคะ หนึ่งเก้าแล้วก็สองเก้า ท่านวิเคราะห์ท่านพิจารณาแบบนี้หรือไม่เนาะ ก็ลองเอาไป ไปเสี่ยงดูนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่ของเจ้าพ่อปากแดงนี้เขามักจะเข้านะคะ เขามักจะเข้า เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงนี้ ตรงนี้นะคะเข้าเขาจะเข้านะคะตรงนี้ แต่ว่าเป็นตัวเด่นนะคะเป็นตัวเด่น ตัวเด่นของเขาก็คือ สองนะคะนี่สอง จะเป็นเลขสองเก้าหรือไม่เนาะ เอาไปพิจารณานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่าน จงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ